พร้อมกันครับทุกคน หนึ่ง สอง สาม รู้สึกว่าเป็นไงบ้างครับ happy หรือเปล่า โง่นะมึงอะ มึงโง่มาก คำว่าเลิกกันเท่ากับตัดขาด ไม่มีอะไรกลับมาอีก ถ้ายังกลับไปอีก มันก็จะเป็นอย่างนี้ มึงมันโง่
แฟนเก่าคนโปรดเป็นอย่างนี้แหละ
<laughs> แฟนเก่าคนโปรดคนนั้นทำอะไรกับฉันบ้างหรือเปล่า เราเดินทางผ่านกาลเวลา
หยดน้ำตาที่มันไห
แฟนเก่าคนโปรด
คงไม่คืนมา
<laughs> มึง
เพียงแค่เงา
ของความรักที่ไม่มีอยู่จริง แม้มันจะเจ็บคอยไปทนเอาตอนท้ายให้เธอมองว่าฉันนั้นมันคนใจร้ายแต่ที่ทำได้ดีเห็นจะมีแค่เพียงวิธีปล่อยมือจากเธอเท่านั้นหัวใจจะขาดกับบทบาทของตัวร้ายให้เธอมองว่าแล้วก็ดีจะได้ตัดใจจากฉันสักที มันคงดีสุดแล้ว